ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตสมาชิกใหม่ของเรานะครับก็ผม เอามาได้ประมาณ2 วันแล้วนะครับเมื่อวานเราลงคลิปอันนี้ไปเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพอดีว่าผมไป ธุระนะครับไปเอามื้อสามัคคีนะครับถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นว่าก็มีกิจกรรมนะครับกับค่ำหน่อยนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดต นี่ครับ น้องควายนะครับโอ้โหตอนนี้นอนไปแล้วครับ เป็นควายเผือกนะครับเพศผู้นะครับอายุประมาณ11 เดือนนะครับนี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงงัวนะครับตรงนี้เป็นฟางหมดเลยนะครับ ก็คุ้นดีครับเจ้าของเก่าเขาบอกว่าชื่อน้องต่อนะครับ จับได้นะครับ แต่ยังไม่ได้สนตะพายนะเขาเอาอันนี้ใส่นะครับ รู้ป่ะโอ้โหนี่เชือกพันนะครับเดี๋ยวผมจะมัดให้มันหลวมๆก่อนให้มันวนได้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณ11 เดือนยังไม่เขาบอกว่ายังไม่ถึงขวบนะครับ ก็ชื่อน้องต่อนะครับเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเราจะ ตั้งชื่อใหม่หรือว่าใช้ชื่อเก่านะครับ เพื่อนผมเอามาให้นะครับให้เลี้ยงนะครับ ประมาณ 20,000 ปลายๆนะครับ ก็ ดูเดี๋ยวดูนี้ นี่ครับ ดูกระโปงเขา ควายเพศผู้นะวนอีกแล้วครับวนอีกแล้วเดี๋ยวผมมัดใหม่ครับมัดใหม่ตอนนี้ก็ปล่อยให้กินหญ้าเขียวๆในบริเวณตรงนั้นนะครับต้องมัดนะครับแล้วก็จะให้กินฟางนะครับเหมือนเขาจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับฟางเท่าไหร่นะครับเหมือนเขาไม่ค่อยชอบกินนะครับเจ้าของเก่าเขาน่าจะ ขยันเคี่ยวหญ้าให้กินนะครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยครับอายุน้อยกว่าน้องกำไลทองนะครับแต่ว่าเขาตัวโตกว่ากำไลทองมากนะครับเดี๋ยว เราจะพาไปอัปเดตควายของผมด้วยนะครับควายที่อันเก่านะครับเดี๋ยว น่าจะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนผมจะปล่อยเข้าฝูงนะครับ ดูว่าเขาจะ เข้ารวมฝูงได้หรือไม่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยรวมฝูงนะครับเพราะว่าผมกลัวมันเตลิดนะครับแล้วผมก็ วันนี้ผมก็ไปขนไม้ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้อันนี้ครับยังไม่ได้ปล่อยรวมฝูงนะครับ ก็มีผอมๆบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ผมก็ว่ามันตัวโตนะครับ เดี๋ยวก็ต้องบำรุงอีกหน่อยนะครับให้มันดูสวยๆนะครับ เอามาส่งเมื่อวันที่ 15นะครับวันที่15ใช่ครับ15ตอนเย็นนะครับ ก็ดูเขาคุ้นดีนะครับ คุ้นกับคนดีครับ ไม่วิ่งหนีนะครับแล้วก็แต่เมื่อเช้าผมปล่อยตรงนั้นนะครับ ปล่อยให้กินหญ้าตรงนั้นครับแล้วคราวนี้มันโดนลวดนะครับโดนสะดุ้งลวดนะครับแรงเขาเยอะมากนะครับเขาก็ชากเชือกขาดเลยนะครับเนี่ยครับ เชือกนี่ขาดเลยนะครับ เหมือนสะดุ้งเหมือนไม่เคยเจอลวดไฟสักทีนะครับ สะดุ้งลวดขาดแล้วอีกอย่างหนึ่งผมวันนี้นะครับ เอายางล้อนะครับมัดไว้แล้วก็ให้เขากินหญ้าเขาสามารถวิ่งลากยางได้ครับแรงเยอะมากนะครับมันตัวมันโตนะครับ นี่ครับถ้าเทียบกับผมนี่ก็น่าจะประมาณเกือบถึงหน้าอกผมนะครับผมสูง160นะครับ โตกว่ากำไรทองเยอะครับเขาน่าจะมีเชื้อควายของที่ ควายที่ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเราก็ดูต่อไปนะครับดูต่อไป นี่ครับก็จะมาอยู่ที่นี่รวมฝูงกับพวกนั้นนะครับพวก แม่ชบานะครับพวก กำไรทองนะครับ อันนี้ครับมันเป็นแผลหน่อยนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานครับเมื่อวันนี้ครับตอนเที่ยงครับมันโดดไปตรงนั้นนะครับมันโดดข้ามไปผมมัดไว้ตรงนู้นนะครับมันโดดข้ามไป แล้วคราวนี้มันออกไม่ได้นะครับอยู่ใต้นั่นนะครับ ผมก็เลยเอาไม้นะครับเห็นไหมครับไม้ อันนี้แล้วก็ให้เขาปีนขึ้นมานะครับ โอ้มันซนนะครับ แล้วก็เอาไม้แผ่นนี้มากั้นไว้แล้วครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะสร้างต่อให้เสร็จนะครับตอนนี้ก็รอเงินอยู่นะครับรอเงินเก็บนะครับ <laughs> เก็บเงินนะครับขายไก่เก็บเงินทำต่อนะครับ วันนี้ก็หวยก็ออกไปแล้วนะครับก็ ยังเงียบๆนะครับไม่ถูกนะครับ ผมไม่ได้ซื้อหวยใต้ดินนะครับซื้อแต่ลอตเตอรี่นะครับแต่ตรวจไปพวกรางวัลเลขหน้าเลขหลังนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวครับ ปรากฏว่าไม่ใกล้เลยนะครับ <laughs> กะว่าจะมีทุนทำฟาร์มต่อนะครับเดี๋ยว ก็เก็บเงินต่อไปครับ ก็เราก็พยายามขายไก่ก็ช่วยอุดหนุนผมด้วยก็ได้นะครับอย่างไก่ดำแล้วก็รถแดงอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะพาไปดูเด็กๆนะครับแล้วก็จะเดี๋ยวถ้าได้ลูกบราม่าเยอะๆนะครับผมก็จะเปิดแบ่งนะครับ ตัวละประมาณ250 บาทนะครับ250 บาทสำหรับบราม่านะครับ เรามาดู น้องถุงทองกันบ้างนะครับกับแม่ทองกวาวนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มัดห่างๆกันนะครับเรื่องของเรื่องตอนมาใหม่ๆนะครับ ไอเนี้ยครับไอต้องต่อนะครับมันเข้ามาตรงนี้ครับ แม่งัวเนี่ยกลัวนะครับ คือมันตกใจนะครับ กลัวควายนะครับ ตัวโตครับเนี่ย2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนแล้วสำหรับน้องถุงทองของเรานะครับแข็งแรงดีครับ ไหนมานี่ดินี่ดิเร็วเร็วชอบแอบไปกินข้าวหมูนะครับข้าวหมูที่ต้มไว้นะครับ อันนี้เร็วมานี่ ไม่ค่อยคุ้นนะครับไม่เหมือนไอ้รูแปงครับไอ้รูแปงมาใหม่ๆตัวแค่นี้ครับ เดี๋ยวนี้มันเริ่มโตแล้วครับเดี๋ยวเราเดินไปดูเขาสักหน่อยครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันอีกทีนึงครับ เดินไปดูฝั่งนู้นครับ ตรงนี้กว้างมากครับบริเวณนี้ เป็นนาของ ลุงนะครับข้างๆนะครับเขา ทำได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ทำต่อไม่ได้ก็คือว่าแถวนี้มันไม่มีน้ำนะครับก็คือต้องเป็นนาน้ำฟ้าอย่างเดียวนาน้ำฟ้าในที่นี้ก็คือนาน้ำฝนนั่นเองนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่า มันท้องจริงๆนะครับเขาบอกเดี๋ยวก็ออกแล้วนะครับ เขาดูนะครับวันนั้นที่แม่เนี่ยครับแม่มะลินะครับ แต่ขนมันเยอะลูแปงนี่ครับลูแปงเมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆนี่มันจะตัวเท่าถุงทองเมื่อกี้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้ว ไอ้ นู่นครับพวกแก๊งแม่ชบานะครับ น้องกำไลทองนะครับอัญชันนะครับแล้วก็แม่พิกุลนะครับ แก๊งนี้ ยังหากินอยู่หากินได้อยู่นะครับเพราะว่าในนี้มันจะมีฟางนะครับมีฟางที่เขาเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็จะมีตอฟางนะครับ ไอ้หญ้าเขียวๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับนอกจากผมจะออกไปตัดแล้วก็มาให้นะครับไปตัดเอาเครื่องตัดหญ้าไปเวียงๆมานะครับ ไหนดูดิ โอ้คนเยอะมากนะครับ นี่ นู่นครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูไก่นะครับที่ผมจะแบ่งนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากจะได้ไก่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่มีเป็นลูกเจี๊ยบนะครับอายุยังไม่ถึง1 เดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับก็จะชูคอไหมครับโอ้นอนนอนนอน
ใกล้ๆมัน
นอนแล้ว อาบน้ำให้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ให้ลงบ่อนะครับก็คือเอาน้ำฉีดๆเอาครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขตรงบริเวณนี้ก่อนต้องมัดหลวมๆนะครับมันจะได้วนได้นะครับ แบบนี้วนไม่ได้นะครับคือมันวนไปปุ๊บเชือกมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ นอนเร็วนอนเร็วเขาก็ยาวสวยดีครับ ควายเผือกนะครับควายเผือก น้องต่อนะครับชื่อเก่าเขาชื่อต่อนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูนั้นเลยครับ ดูลูกไก่กันนะครับเดี๋ยวกลับมาดูเขาลูกไก่นะครับกินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรถแดงนี่มีประมาณ1
เป็น
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 11 12ตัวนะครับมีทั้งออสเตรเลียทั้งอเมริกานะครับ ไก่งวงมี1 2 3 3ตัวนะครับแต่ในตู้ยังนะครับแล้วก็พวกไก่ขาวนะครับเล็กหอน แล้วก็จะมีบราม่านะครับแล้วก็ไก่ดำนะครับ ไก่ดำนี่ เริ่มเหลือน้อยแล้วครับก็มีคน ผู้ใหญ่ใจดีเขา รับไปเลี้ยงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะออกมาชุดใหม่นะครับไก่ดำยังอยู่ในตู้นะครับอยู่ในตู้มันออกมาแล้วนะครับประมาณน่าจะชุดนึงนะครับ แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ครับรถแดง รถแดงไก่ดำนะครับชุดนี้คือเราผสมได้นะครับผสมได้ไม่จำเป็นว่าต้องสายพันธุ์เดียวนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบราม่านะครับบราม่านี่ผมขอยังไม่แบ่งนะครับเพราะว่ามันมีน้อยนะครับเดี๋ยวน่าจะออกมาอีกชุดหนึ่งครับออกมาเรื่อยนะครับบราม่า 3-4 วันออกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งนะครับ เดี๋ยวแบ่งแน่นอนนะครับบราม่าตัวละ250รุ่น2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์ถึง3 สัปดาห์นะครับแต่รอมันแข็งแรงอีกหน่อยนะครับ แต่ไก่พวกเนี้ยบราม่าเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ขายสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่มันได้น้อยนะครับได้น้อยแล้วก็เก็บทำพันธุ์นะครับ แต่รุ่นนี้เริ่มจะเยอะแล้ว แต่ รถแดงนี่มีเยอะนะครับรถแดงมีเยอะแล้วก็ไก่ดำนะครับ มีลูกผสมด้วยครับลูกผสมระหว่างบราม่ากับ มินิไวดอทนะครับมินิไวดอทตัวเมียเป็นมินิไวดอทนะครับผมผสมเล่นๆนะครับได้มาหลายตัวนะครับ มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับบราม่าจริงๆกับลูกผสมนะครับ ไม่มีทางที่ผมจะดูแบบ ไม่มีทางที่มันจะเหมือนกันได้นะครับ เพราะว่าขนขาไม่เหมือนกันอีกอย่างตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีคนออกคนละสีเลยนะครับ อยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในนู่นอีกบางส่วนนะครับในนู่นนี่ก็จะมีพวกไก่ดำพวกอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับบัตรพลีนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้แต่ที่เยอะๆนี่จะเป็นรถแดงนะครับรถแดงนี่พร้อมส่งเลยครับมันเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ขากลับก็แวะชมพ่อแม่พันธุ์กันสักหน่อยครับ ตะเภาทองนะครับ เริ่มไข่แล้วครับบาพลีผมก็เริ่มไข่แล้วนะครับบาพลีมัดล็อกนะครับอยู่ข้างนอก นะครับ ไก่ชนนี่วันนี้ เพื่อนผมลองเอาไปจามแล้วนะครับไอ้ลูกของตัวเนี้ยครับ ลูกของไอ้เทาวิมานดินเนี่ยครับมันจะมีตัวนึงนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเพื่อนผมจะอัดคลิปมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับว่าเขาเตะเก่งไหมนะครับเอาไปลองเพิ่งเอาไปวันนี้นะครับเพิ่งเอาไปวันนี้เพื่อนผมเอาไปนะครับ มันก็บอกให้ผมไปถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าผมต้องให้อาหารไก่ตอนเย็นนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายก็ฝากเพื่อนผมมันถ่ายนะครับเดี๋ยวมันจะส่งคลิปมาให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปนะครับไม่แน่ก็จะเป็นคลิปพรุ่งนี้นะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับกดติดตาม ช่องวิมานดินฟาร์มเนี่ยครับเดี๋ยวผมอาจจะลงคลิปไม่เหมือนทุกๆวันนะครับบางทีก็ถ้าว่างตอนเช้าก็จะลงตอนเช้าตอนบ่ายก็ บางทีก็ตอนบ่ายนะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับเป็นการ ช่วยเหลือฟาร์มอีกทางนึงนะครับช่วยเหลือค่าอาหารเด็กๆนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับกดติดตามคลิปนะครับ นี่ครับก็มันจะมีรายได้ทาง YouTube เล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับมากนะครับสำหรับช่องผมนะครับช่องอื่นนี่ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับก็คือ ช่วยกดติดตามนะครับกดแชร์คลิปนะครับให้คนอื่นเขาได้เห็นคลิปของวิมานดินฟาร์มบ้างนะครับ ครับ รถแดงเมกาครับ เล็กฮอนครับข้างนอก ไลท์ซักเซสนะครับปรากฏว่าเป็นตัวผู้แน่นอนนะครับขันแล้วนะครับขันเลยครับ นี่รถแดงออสเตรเลียนะครับเข้มๆเลยครับอยู่ข้างนอก2ตัวครับ นู่นครับตัวเข้มๆไข่อยู่ข้างนอกนู่นครับไข่แล้วนะครับ2ตัวนะครับนี่เข้มมากนะครับอยู่ข้างนอกแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมกั้นแล้วแต่ยังไม่ได้ เอาไม้ตีนะครับมันก็เลยข้ามไปฝั่งนี้ได้ก็ผมว่าจะเจาะตรงนี้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่ น้องควายของเรานะครับน้องควายเผือกนะครับเดี๋ยวผมล็อกตรงนี้ก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับนี่วันนี้มาแล้วครับตัวเสือกครับอีต้องห้วยครับมานี่มาเร็วมา ดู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 มันดูมันพวกมันครับ มาพวกขี้ฉานะครับทั้งหลายนะครับ วันนี้เร็ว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  นี่เร็ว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  นี่ครับผักตบมันไม่กินนะครับ แต่ถ้าเป็นงัวเนี่ยกินอยู่มั้งครับเดี๋ยวเราเอาให้งัวกิน กินหรือเปล่านี่ครับ โยนไปเลยโอ้ กินหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นหมูกินนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็พามาอัปเดตน้องควายเผือกนะครับ อายุประมาณนะครับประมาณอันนี้ผมก็ดูไม่เป็นนะครับก็คือว่าเขาบอกมานะครับเขาบอกมาว่า11เดือนผมก็11เดือนตามเขานะครับ เนี่ยครับ ก็ตัวใหญ่พอได้นะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับก็จะมี เจ็บขานิดหน่อยนะครับเนื่องจากวันนี้มันเข้าไปตรงนั้นนะครับเจ็บขาก็คือเป็นแผลนิดนึงครับถลอก นะครับผมก็ทายาให้แล้วครับ นี่ครับก็จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของวิมานดินฟาร์มนะครับ ชื่อต่อนะครับน้องต่อ น้องต่อนี่คือชื่อเก่านะครับที่เขาตั้งมานะครับเจ้าของเก่าเขาตั้งมานะครับ ก็ ไม่ได้เอามาไกลนะครับก็ต่างอำเภอนะครับ เขามาส่งนะครับ นี่ครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม